บ้า สารพัดความคิดแต่ละอย่างที่มึงคิดเนี่ยบอกได้เลยว่าโง่ชิบหาย ไม่ชอบเขาก็อยู่เฉยๆ คนเขาทำงานเนี่ยเขาเหนื่อยเนี่ยมีใครทำได้อย่างนี้ไหมล่ะแต่ละเรื่องเนี่ยและไอ้คนที่บอกว่าสร้างภาพอะสร้างพ่อมึงสิ ถ้าสร้างภาพแล้วสร้างแล้ว เก็บขยะขนาดนี้ขึ้นรถเก็บขยะเหม็นๆไปขนาดนี้ สร้างไปเถอะจะได้สะอาด <laughs> เป็นไง มีที่ไหน ผู้ว่า นั่งรถเก็บขยะตอนกลางคืน <laughs> โคตรขยันเลยนี่แหละครับ คนทำงานที่แท้จริง แล้วมันก็จะมีคน ออกมาด่าอีกนะว่าสร้างภาพ <laughs> คนทำงานนะทุ่มเทขนาดนี้ความคิดนะไม่อยู่นิ่งสรรหาฉายหนังกลางแปลงนะ วันหยุดคนอื่นเขาหยุดกันตัวเองก็ไม่หยุดก็ไปขึ้นรถเก็บขยะไปทำงานอยู่กับคนที่เขาเก็บขยะไปดูวิธีการทำงานไปดูขั้นตอนต่างๆว่าคนเก็บขยะเขามีปัญหาอะไรไหมจะได้ปรับปรุงและแก้ไขแล้วก็ไปดูการคัดแยกขยะในตอนดึก นี่ผู้ว่านะครับ ทุกรูปแบบเลยอะนะยังมีคนสรรหาคำมาด่านะไอ้ควาย มึงเห็นแล้วหรือยัง คนอื่นทำได้ไหม มีใครเคยทำแบบนี้ไหมไม่มี ผมนี่ชื่นชมคนทำงาน คนทำงานเนี่ย ทำดีด้วยใครจะมาด่า แล้วคนที่ไม่ทำอะไรเลยแต่เสือกออกมาด่าเขาเนี่ยมึงเป็นอะไรไอ้ควาย แล้วพอท่าน ได้ไปเก็บขยะกับพนักงานเก็บขยะเสร็จ ก็โอ้โหดึกมากไม่รู้ตีอะไรเมื่อคืน ท่านก็ยังเอาเงาะ มาหนึ่งคันรถกระบะนะฮะเป็นเงาะโรงเรียนเอาเงาะมาหนึ่งคันรถกระบะแล้วก็มาแจกให้กับพนักงานเก็บขยะได้เอาเงาะกลับบ้านไปกินกัน พนักงานขับรถคนเก็บขยะทุกคนมีความสุขมาก ที่หัวหน้าของเขา ไปกับเขาด้วยและทำให้อาชีพคนเก็บขยะดูไม่ต่ำต้อยดูไม่ด้อยค่าดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลย นะครับไปเก็บขยะผู้ว่าก็ไปเก็บด้วยไปดูกรรมวิธีขั้นตอนต่างๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนและเป็นวันหยุดด้วยครับ ที่สำคัญไม่ใช่วันทำงานที่ท่านไปอ่ะ ที่ท่านไปนี่คือวันหยุดนะฮะคนอื่นเขาหยุดอยู่บ้านกันแต่ท่านออกมาทำงานและไอ้คนที่บอกว่าสร้างภาพอ่ะสร้างพ่อมึงสิ ถ้าสร้างภาพแล้วสร้างแล้ว เก็บขยะขนาดนี้ขึ้นรถเก็บขยะเหม็นๆไปขนาดนี้ สร้างไปเถอะจะได้สะอาด <laughs> จะฉายหนังก็มีมารผจญ จะให้คนกรุงเทพมีความสุขก็มีไอ้พวกมารผจญออกมาขัดขวางความสุขของผู้คนนะ มีคนกุข่าวว่าไอ้การฉายหนังเนี่ยใช้งบประมาณต่างๆเยอะแยะมากมายฉายหนังจอละ6 ล้านนะระหว่างที่ฉายหนังสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนใครเขาฉายหนังหน้าฝนกันหน้าฝนเกิดฟ้าผ่า นะกลางจอหนังกลางแปลงทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็บอกว่ามีการบอกว่าผู้ว่าสั่งให้ปิดข่าวกุข่าวขึ้นมาข่าวปลอมไอ้ควาย เดี๋ยวนี้ทำเหี้ยอะไรมันปิดข่าวได้ที่ไหนเล่า คนเขามีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ และยิ่งถ้าเป็นงานอะไรต่างๆแหมมีการสร้างข่าวบอกว่าตอนที่ผู้ว่าคิดฉายหนังกลางแปลงระหว่างที่ฉายไปเป็นหน้าฝนหน้าฝนฟ้ามันก็ร้องแล้วมันก็เกิดฟ้าผ่าลงมากลางจอหนังทำให้มีคนเสียชีวิตผู้ว่าได้ทำการปิดข่าวไม่ให้ใครรู้ว่ามีคนตายพ่อมึงสิควาย ทุกคนเขามีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเวลาเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเขาก็เอาโทรศัพท์ที่อยู่ในมือเนี่ยมาถ่ายมาไลฟ์สดมาถ่ายคลิปมาถ่ายรูปกันไปแล้วแล้วก็ลงโซเชียล Facebook กันไปแล้ว มีใครจะมาเดินห้ามมีใครจะมาเดินห้ามได้เหรอว่า อย่าเอาไปลงข่าวนะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยนี่ทุกคน ช่วยกันปิดข่าวหน่อยนะ ข้างหน้าจอหนังเนี่ยมีคนตาย <laughs> สารพัดเรื่องไอ้เหี้ย แต่ละอย่างมึงปัญญาอ่อนกันหรือไงเนี่ย คนเขาจะสร้างความสุขคนเขาจะสร้างความเจริญแล้วผมผิดตรงไหนที่ผมพูด นะการเมืองก็ส่วนการเมืองไม่เกี่ยวกันอันนี้คือคนทำงานแล้วแม่งมีคนมาด่า และข่าวนั้นตลกมากเลย ตั้งแต่คิดขัดขวางบอกว่าจอหนังกลางแปลงที่เอามาฉายเปลืองงบประมาณจอละ6 ล้านบาทหนังกลางแปลงบ้านพ่อของจอละ6 ล้านเหรอ ฮะคงจะฉายกัน5 ปีมั้งจอละ6 ล้านเนี่ยฉายกันจนจอเปื่อยเลยมั้งฮะแล้วมีเพจหนึ่งกุข่าวปลอมขึ้นมาเป็น Facebook ปลอม กุข่าวปลอมขึ้นมาบอกว่านะ ระหว่างที่ฉายหนังกลางแปลงมีฟ้าผ่าลงมาหน้าจอหนังทำให้เกิดคนตาย แล้วก็ผู้ว่าสั่งปิดข่าว มึงบ้าป่ะ ของอย่างนี้ใครเขาสั่งปิดข่าวได้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงต่างคนต่างมีโทรศัพท์มือถือโลกโซเชียลโลกออนไลน์มันอยู่ในมือเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปถ่ายรูปไลฟ์สดแล้วก็ลง Facebook ตัวเองไปแล้วใครมันจะปิดข่าวได้ล่ะไอ้ควาย เพราะมันไม่เกิดขึ้นจริงไง มันไม่มีเหตุการณ์ที่ใส่ร้ายที่เอามาสร้างเป็นข่าวปลอมเนี่ยมึงต้องการอะไรฮะคนเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยเนี่ย มึงต้องการอะไร ไอ้บ้า สารพัดความคิดแต่ละอย่างที่มึงคิดเนี่ยบอกได้เลยว่าโง่ชิบหาย ไม่ชอบเขาก็อยู่เฉยๆคนเขาทำงานเนี่ยเขาเหนื่อยเนี่ยมีใครทำได้อย่างนี้ไหมล่ะแต่ละเรื่องเนี่ย เราต้องให้กำลังใจเราต้องชื่นชม ใครทำไม่ดีเราก็ว่า นะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใครทำดีเราก็ต้องชื่นชมส่วนคนทำดีมากคนขยันเราต้องยิ่งให้กำลังใจเขา เพราะหาคนแบบนี้ได้ยากที่เป็นตัวแทนเราเนี่ยแล้วคนเขาก็เลือกมาเป็นล้านล้านคะแนนเนี่ยเขามีความสุขมากแต่ก็มีคนหมั่นไส้ นะไอ้พวกหมั่นไส้นี่ก็หาเรื่องราวปรุงแต่งเรื่องที่ทำให้เขาน่ะดูแย่ทำให้เขาน่ะดูเลว ทั้งๆที่เขาก็ทำงานไลฟ์สดให้คุณเห็นเนี่ยทำอะไรบ้างวันๆไลฟ์สดให้เห็นกันสดๆไม่มีการถ่ายคลิปแล้วเอามาลงเนี่ยมันยังมีการตัดต่อได้อุ้ยอันนี้ไม่ดี เฮ้ยพูดอันนี้ไม่ดีเว้ย พูดอันนี้ไม่ดีเดี๋ยวพูดใหม่ แต่การไลฟ์สดเนี่ยทำอะไรก็เห็นกันสดๆพูดอะไรแล้วก็ได้ยินกันทั้งหมดไม่มีการตัดต่อ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมชื่นชมคนทำงาน คนทำงานแบบนี้หาได้ยาก และก็เป็นความสุขของใครหลายๆคนอย่ามาขัดขวางความสุขความเจริญของเขา ฝากไว้เท่านี้ฝากไว้ให้คิดมือไม่พาย ใช้คูโบต้า ไม่ใช่มือไม่พายยาวเท้าลาน้ำนะ ปัจจุบันต้องมือไม่พาย สงสัยมันใช้คูโบต้า <laughs> ประหยัดแรง <laughs> ฝากไว้ให้คิดครับชื่นชมคนทำงานแบบท่านผู้ว่าคนนี้ ผมไม่ได้เป็นติ่ง ผมไม่ได้คลั่งแต่ผมเห็นนะความเป็นจริงว่าเขาทำอะไรบ้างที่เราเห็นกัน เป็นความสุขของใครหลายๆคนครับอย่าขัดขวางความสุขอย่าขัดขวางความเจริญเลยครับฝากทุกท่านด้วยและใครที่ดูผมไลฟ์สดตรงนี้ ชอบก็กดแชร์ไม่ชอบให้เลื่อนผ่านไม่ชอบอย่ามาคอมเมนต์เพราะมันไม่ใช่ที่ของคุณมันเป็นพื้นที่ของผมถ้ามันทนไม่ไหวเปลี่ยนไปดูอย่างอื่น ถ้าคุณดูแล้วเกลียดผมมันเป็นความทุกข์ของคุณนะครับ ฟังนะ ถ้าคุณดู ไลฟ์สดนี้ขอโทษทีพอดีอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแป้งยังติดขอบปากอยู่ ผมไลฟ์สดแบบ real time นะบางวันก็มีขี้ตรงขี้ตาต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดคุณดูผม โดยความที่คุณไม่ได้ตั้งใจเปิดเข้ามาดูไลฟ์สดผมมันไปเลื่อนผ่านหน้าจอโทรศัพท์คุณให้คุณกด เขาเรียกอะไรให้กดผ่านไปเลย ไม่ต้องมาแวะไม่ต้องมาด่าผมเพราะถ้าคุณเกลียดผมมันเป็นความทุกข์ของคุณมันไม่ใช่ความทุกข์ของผม แล้วผมก็มีความสุข อยู่ดีๆคุณเปิดเข้ามาคุณไม่รู้จักผมเลยคุณยังไม่ได้รู้จักตัวตนผมอย่างแท้จริงเลยและบนหน้าจอนี้มันเป็นอรรถรสในการนำเสนอมันเป็นการสร้างความสุขขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆของผมได้ดูผมและผ่อนคลายความเครียดและมีความสุขตัวตนของผมเวลาผมไปอยู่ข้างนอกผมไม่ใช่เป็นคนพูดหยาบคายผมก็พูดสุภาพปกติไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูผมและเกลียดผม เลื่อนผ่าน ไม่ต้องมาให้ความสำคัญครับ เพราะถ้าคุณให้ความสำคัญกับผมและคุณเกลียดผมคุณจะเครียดพอคุณเครียดคุณก็จะกลายเป็นบ้าพอคุณเป็นบ้าคุณก็จะไม่มีความสุข <laughs> ฝากไว้ให้คิดครับ